สวัสดีครับทุกคนครับตามชื่อคลิปเลยนะครับทุกคนก็เนื่องจากว่าช่องเราตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องเพลงของเรานะครับผมก็คือว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับมีช่องที่เพิ่งจะเหมือนกับว่าลงเพลงเราลงในช่องของตัวเองใช่ไหมครับแล้วทีนี้เขาก็มาเคลมว่าเพลงนั้นนะเป็นของเขาทีนี้ก็รู้สึกว่าเพลงทั้งหมดในช่องของเรานะตอนนี้กำลังจะถูกเขาคนนั้นเคลมรู้สึกจะมี2ช่องนะครับทุกคนที่มาเคลมเพลงเราตอนนี้เท่าที่ดูหลังบ้านกันนะครับทุกคนก็คือว่าเพลงทั้งหมดเลยของเราเนี่ยโดนเคลมไปแล้วแล้วก็กำลังเสียไปทีละเพลงทีละเพลงทีละเพลงต้องบอกก่อนว่าเหมือนพอเขาเคลมไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่ได้รายได้ซึ่งถ้าเราไม่ได้รายได้ก็แปลว่าเราไม่ใช่เจ้าของเพลงแต่ว่าเราก็มีเบื้องหลังทุกอย่างนะว่าเราทำเพลงจ้างแต่งเนื้อแล้วก็ไปอัดเพลงกันทำ MV อย่างนี้แล้วมีเบื้องหลังทุกอย่างแต่ว่ามันจะไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังยื่นเรื่องให้กับพี่ YouTube อยู่แล้วเราก็กำลังดำเนินการตามขั้นตอนนะครับตอนนี้ก็ รอสองเพลงที่โดนเคลมแน่ๆเดี๋ยวเรามาฟังว่ามีอะไรบ้างนะ
รักนะแค่หยอก
รักนะแค่หยอกของเราไปแล้วหนึ่งเพลง
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเอง
ถ้าเธอไม่กล้ารักฉันจะรักเธอเองตอนนี้
อันนี้โดนเคลมเรียบร้อยแล้ว
โดนเคลมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ2เพลงนะครับทุกคนที่แบบว่าโดนเราไปแล้วแน่ๆนะแล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยกำลังจะตามไปนะครับทุกคนโดนจ่อก็เพลง
เธอหยุดฉันก่อนเธอหยุดฟังฉันก่อน
อ๋อ ครับผม
แต่จะรักเธอตลอดไป
โอ้โห
รักแหละดูออก
ใช่ครับผมก็ เป็นเพลงที่เราแบบตั้งใจทำให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะเพราะว่าทุกๆ1ล้านเนี่ยเราจะทำเพลงให้เพื่อนๆนะแล้วก็เร็วๆนี้ต้องบอกก่อนว่าเราก็จะกำลังจะมีเพลงใหม่นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ spoil เลยแล้วกันแต่ว่า เป็นการ spoil ที่น่าจะท้อใจน่าดูเพราะว่าเราทำเพลงให้เพื่อนๆตั้งใจทำเพลงให้เพื่อนๆเป็นเพลงของเราแล้วก็เพลงของเพื่อนๆแต่ว่าต่อไปนี้มันจะไม่ใช่เพลงของเราแล้วก็เพื่อนๆแล้วมันจะเป็นเพลงของใครก็ไม่รู้ที่เอาไปทำรายได้นะครับทุกคน โอเค
แล้วเบื้องต้นตอนนี้ทำยังไงบ้างครับพี่ฟิล์ม
ตอนนี้แจ้งทาง YouTube ไปแล้วนะครับทุกคนก็ดำเนินตามขั้นตอนของ YouTube ที่ให้ไปแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดเราแพ้ทั้งที่เราไม่ควรแพ้เจ้าของเพลงลิขสิทธิ์ตัวจริงไม่ควรจะที่จะแพ้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดแพ้ช่องเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะบินได้นะครับทุกคนก็คือคลิปเราทั้งหมดในช่องก็คือบินไปเลยก็ไม่เหลืออะไรในคลิปเลยก็ต้องเริ่มใหม่นะถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือทำต่อยังไงก็ ต้องลองดู
สมมุติว่าถ้าเกิดเราแพ้อะครับเราไม่สามารถเรียกเพลงคืนได้เลยแล้วอนาคตต่อไปเพลงเราจะเป็นยังไงฮะ
ก็เพลงอนาคตถ้าเกิดว่าเราแพ้ก็เพลงของเราทั้งหมดในช่องตอนนี้นะณปัจจุบันเนี้ยก็จะไปอยู่ที่เขาหมดเลยแล้วเขาก็จะเอาไปทำรายได้ แล้วก็ส่วนช่องเราถ้าเกิดแพ้จริงๆเราก็อาจจะไม่ทำเพลงต่อเพราะว่าทำไปก็ไม่ใช่ของเราทำไปทำไมทำไปก็โดนเคลมโดนเคลมก็เป็นเพลงของเขาให้เขาทำรายได้ฟรีๆทั้งที่เราเสียตังค์ไปมากมายในการทำเพลง ใช่เราใช้เงินที่เราได้จาก
อืม
YouTube เนี่ยก็คือที่เพื่อนๆช่วยเราดูคลิปเนี่ยแล้วก็เอาส่วนตรงนี้เอามาทำเพลง สุดท้ายก็ไม่ใช่เพลงเรา
ก็ขอให้ชนะใช่ไหม
ก็ขอให้ชนะก็ขอให้ช่วยกันด้วยนะครับ
แต่ว่า แต่ว่ารู้ว่าเรามีโอกาสแค่ไหนสูงขนาดไหน
ใช่ครับผมเพราะ
ก็
แต่ว่าขนาดเขาโพสต์คลิปเดียวแล้วเขาสามารถที่จะเคลมเราได้เลย
ว่า ใช่ ทุกคนเขาโพสต์คลิปได้แค่วันเดียวใช่ไหมทุกคนเขาก็เคลมเราเลย ทีนี้ปุ๊บก็
อืม ได้รายได้ใหม่
หายไปแล้ว2 เพลงหมายถึงว่ารายได้นะทุกคนแต่เพลงยังอยู่ในช่องแหละแต่ว่ารายได้เราหายไปแล้ว2เพลงนะซึ่งแสดงว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่แบบคิดไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยแล้วแบบไปเคลมเพลงของทุกคนเลยอย่างเงี้ย
อืม ก็มีโอกาสใช่ไหม
แบบก็มีโอกาสที่แบบว่าผมจะได้เพลงของพวกคุณมาก็ต้องเตือนภัยคนที่น้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในวงการทำเพลงก็อยากจะมาเตือนว่าอาจจะโดนเคลมได้จากใครก็ไม่รู้นะทุกคนอันนี้อยากให้ระวังกันด้วย โดนเคลมไปเนี่ยมันจะเสียกำลังใจตรงที่ว่าเราอาจจะชอบทำเพลงหรือว่าเป็นเพลงผลงานที่เราตั้งใจทำมากๆแต่ว่ามันหายไปเพราะว่าใครก็ไม่รู้เอาไปคือสิ่งที่เราตั้งใจทำมันโดนทำลายครับทุกคนใช่
บอกความรู้สึกหน่อยครับพี่ฟิล์มแบบกับสำหรับคนทำเพลงหนึ่งเพลงเงี้ยที่กว่าที่พี่ฟิล์มกับน้องโฟกัสจะได้เพลงมาหนึ่งเพลงครับ
อ๋อ
ทำมาแล้วอยู่ดีๆโดนเคลมไปแค่หนึ่งวันนี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกเสียใจมากๆแล้วก็รู้สึกหมดกำลังใจมากๆเพราะว่ามันคือเราก็ตั้งใจทำทุกเพลงอะเนาะแบบเหมือนมีคน มาทำลายความตั้งใจของเราครับก็คือทำลายผลงานเรานั่นเองแล้วก็เอาไปเป็นของเขา
มันมีผลกับเพลงใหม่ที่เรากำลังจะทำด้วยตอนนี้เราลงทุนกันเป็นแสนนะเพลงใหม่เนี่ย
ใช่ ใช่อันนี้เพลงใหม่กำลังจะออกนะก็ ถ้าเกิดเราแพ้จริงๆเนี่ยเราจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเพลงนี้อาจจะเป็นเพลงสุดท้ายที่เราทำแล้วเราก็จะไม่ทำเพลงอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เพลงนี้ก็อาจจะไม่ใช่ของเรานะเพลงใหม่ล่าสุดเพราะว่าอาจจะโดนเคลมนะครับเพลงใหม่เรา เพราะว่าขนาดเพลงที่เราทำไว้นานแล้วเนี่ยแบบทำไว้ 2-3 ปีแล้วเนี่ยโดนเคลมไปจากคนที่โพสต์วันเดียวก็เพลงใหม่ที่เราอาจจะลงเนี่ยก็ต้องบอกว่าลงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไม่ทำเพลงแล้วช่องเรานะครับเพลงที่ตั้งใจทำให้เพื่อนๆเนี่ย
อืม แต่ถ้าเราชนะเราก็จะ
ทำต่อไปก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ
อืม แต่ถ้าเราแพ้เราก็จะ
ไม่ทำแล้ว
อืม
ชนะทำต่อแพ้ไม่ทำแล้ว
ถ้าเราสู้
เราสู้จนสุดใจช่องเราบินครับผมใช่ ก็ อยากให้แบบว่าทุกคน ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเพลงของเราจะไม่หายไปนะครับเพลงของพวกเรานะเพราะว่าผมก็แต่งให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็ช่วย support ผมมันก็เลยออกมาเป็นเพลงทุกเพลงที่ออกมานะครับทุกคนก็อยากให้เพื่อนๆให้กำลังใจกันฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับทุกคน เป็นการฝากเพลงใหม่ที่ไม่รู้จะโดนดูดไปอีกหรือเปล่าจะโดนเคลมอีกหรือเปล่าให้ตายเถอะทุกคน เครียดจัง
spoil นิดนึงว่าแบบลงทุนเยอะมาก
ลงทุนเยอะมากใช้เวลานานมากแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายนะทุกคนยังไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะไปถ่ายนะทุกคนก็ฝากติดตามผลงานใหม่ด้วยแล้วก็ดูกันเยอะๆด้วยแล้วก็อย่าเคลมด้วยนะครับผม จบแค่นี้แล้วกันครับผมก็คลิปนี้ก็คงไม่มีใครชอบหรอกก็ถ้าเกิดชอบก็ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ครับก็เป็นกำลังใจให้กันก็พอคอมเมนต์มา ถ้าเกิดเรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังอยากจะมาเตือนด้วยว่าอันนี้ไม่รู้ว่าของเราเป็นเคสแรกหรือเปล่านะก็อยากจะออกมาเตือนนะทุกคนถ้าเกิดใครแนะนำใครรู้อะไรทุกคนก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับอยากรู้จริงๆว่าเราจะ สู้ในเคสนี้ยังไงนะครับทุกคนใช่ถ้าเกิดใครเคยโดนเนี่ยก็ลอง บอกมาพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะครับ ตึงๆเดี๋ยวเจอ กันคลิปที่มีความสุขแบบว่าคลิปละคร challenge คลิปนี้ตึงคลิปเดียวพอ ยังมีอีกเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ